กลับมาแล้วเหรอคะที่รัก
อะไรเนี่ย นี่เธอคือชมพู่ใช่ไหมนี่แม่สะใภ้ของเธอส่วนฉันเป็นหลานดังนั้นเธอต้องเรียกฉันว่าพี่
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณพี่ เชิญนั่งก่อนค่ะ
นี่คือเงิน5 ล้านแล้วก็ออกไปจากชีวิตของลูกชายฉันซะเพราะฉันไม่อยากได้เธอมาเป็นสะใภ้
ฉันก็ให้เงินคุณ5 ล้านบาทเหมือนกันค่ะออกไปจากชีวิตลูกชายคุณซะเพราะฉันก็ไม่ต้องการแม่สะใภ้เหมือนกัน
นี่มันเงินของฉันนะ
จริงๆแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ได้เป็นมิตรกับแม่สะใภ้เท่าไหร่หรอกนะคะหวังว่าคุณคงออกจากชีวิตลูกชายคุณได้นะ แต่ไม่เป็นไรฉันมีของจะช่วยให้ นี่เป็นเค้กสตรอเบอรี่ฉันชอบมากค่ะฉันให้คุณหมดเลย
เค้กสตรอเบอรี่ฉันชอบมากเลย
ค่อยๆกินนะคะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้ค่ะ
ป้าป้าป้าหยุดกินได้แล้วป้าลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้เรามาเพื่อไล่ลูกสะใภ้อะ
นี่ป้าชอบเค้กสตรอเบอรี่นี่มากเลยนะแล้วคนที่ชอบเค้กเนี้ยแสดงว่าเป็นคนที่จิตใจดีอย่างแน่นอน
ป้าแต่หนูไม่คิดอย่างนั้นนะหนูคิดว่าเขาเป็นคนจิตใจไม่ดีมากๆเลยอะนี่ถ้าขืนให้เขาอยู่ต่อไปเนี่ยระวังมันจะยักยอกสมบัติป้านะ
แล้วเราต้องทำไงอะ
น้ำค่ะ
ชมพู่ ถ้าเธออยากเป็นสะใภ้บ้านเนี้ยเธอก็ต้องทำอาหารให้เป็นนะแล้วมื้อเที่ยงอะเต็มหรือยัง
โอ้ หุงอาหารหนูทำไม่เป็นหรอกค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะหนูจ้างเชฟระดับ5 ดาวมาแล้ว
ฉันหมายถึงว่าให้เธอทำเองคิดอะไรมักง่ายจังเลยอ่ะ
โอเคค่ะจะ รีบไปทำให้เลย
ป้ารีบไปดูวันนี้ถ้ามันทำผิดตรงไหนอะป้าจัดการมันเลยนะ
ไม่รู้อ๋อเหรออ๋อไป อ้ายนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฮะโอ้ยปิดก่อนเลยนี่เธอทำงี้ได้ไงการผัดกะเพราเนี่ยนะมันต้องใช้ไฟอ่อนๆเข้าใจไหมแล้วก็ค่อยผัดพริกกระเทียมเนี่ยให้หอมก่อนถึงจะใส่เนื้อสัตว์
ไม่เข้าใจอะค่ะพูดอีกรอบได้ไหมคะ
โอ้ยช่างเถอะเดี๋ยวฉันทำให้ดูแล้วกันคอยดูด้วยแหละสอนรอบเดียวนะ โอ้ย
หอม กินเลยนะคะ ไม่เคยกินอาหารที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
เธอชอบเหรอถ้างั้นเดี๋ยวฉันทำเพิ่ม
เอ้ยป้านี่จะทำอีกเหรอเนี่ย
เอ้าก็ชมพู่เขาชอบอ่ะเดี๋ยวป้าไปซื้อเนื้อหมูมาทำเพิ่มไปแล้ว
กินกันแล้วเหรอ โหกะเพราที่เธอเป็นคนทำเหรอ
จะใช่ได้ยังไงล่ะแม่พี่นี่แหละเป็นคนทำทำคนเดียวทั้งหมดด้วยนะเนี่ยยังออกไปซื้ออะไรอยู่เลยเหมือนใครบางคนที่จะช่วยด้วยนะ
แต่ ชมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้นี่นะ
เอาน่าไม่เป็นไรนะผมเข้าใจตอนเด็กๆเนี่ยแม่ผมก็โดนยายข่มกันแหละสงสัยแม่อายุเยอะแล้วมั้งก็เลยอยากข่มเธอบ้างอะ
โอ้ถึงว่าสิแม่พยายามให้ชมเลิกกับเทนจังเลยนะแล้วก็ยังให้ทำอาหารอีก เป็นแบบนี้นี่เอง
กินดีกว่า
โอ๊ยนี่ชมพู่นี่โอ๊ยเรียกฉันมาทำไมเนี่ยฮะฉันจะทำกับข้าวไม่เสร็จแหละ
แม่คะ ได้ข่าวว่าอยากเป็นแม่สะใภ้ตัวร้ายนั่นเหรอ
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
แม่คะ แล้วทำไมไม่บอกหนูเดี๋ยวหนูสอนเองค่ะ การจะเป็นแม่สะใภ้ตัวร้ายเนี่ยนะ หนึ่ง ต้องดุ เอามือจับเอว สอง ชัดหน้า แล้วส่งสายตาอย่างโหดร้าย และสุดท้าย ชี้หน้าแล้วก็ด่าไปเลยฉันทนแกมานานแล้วนะใส่หัวไป
ฉันทนแกมานานแล้วนะไปเลย
แม่คะเบาไปค่ะไม่น่ากลัวเลย เอาใหม่นะพลังพลังพลังดึงออกมาดุ เอามือจับ จิก ส่งสายตา จิกไม่ใช่แบ๊ว
โอ๊ยทำไมมันถึงได้เหนื่อยมากขนาดนี้อะเนี่ย
เหนื่อยสิ การที่ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบหรือฝืนตัวเองเนี่ยนะ มันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ไอ้นางชมพู่นี่มันสารแหน่จริงเลยคอยดูนะแกเจอฉันแน่ โอ้ยโอ้ย ป้าชมพู่พูดอ้อนหน่อยเดี๋ยวป้าก็ใจอ่อนแล้วเหรอป้ารู้ไหมว่าสมบัติทั้งหมดเนี่ยมันเอาไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อ้าวเขาก็ต้องได้ส่วนนี้อยู่แล้วนี่ฮะโอ๊ยป้าไปฉี่ก่อนนะป้าปวดขี้ อุ้ย
โอ๊ยมันไม่จบง่ายๆแค่นี้หรอกนะสงสัยฉันลงมือเองซะแล้ว
อะไรนะแม่ฉันอยู่โรงพยาบาลเหรอได้เดี๋ยวรีบไป แม่ ทำไมจู่ๆไม่สบายครับ
เพราะอะไรล่ะฉันว่านะต้องมีคนวางยาแม่พี่แน่ๆ
หมายความว่าไง
เอา <laughs> ยานี่ไงแม่ฉันว่าแล้วว่าชมพู่ต้องเป็นคนทำอ่ะฉันเห็นชมพู่พกยานี้มาตั้งหลายวันแล้วจะมีใครคนอื่นอีกนอกจากมันอ่ะป้าดูเอาแล้วกันนะว่ามันเป็นคนเลวแค่ไหนอ่ะ
นี่มันไม่ใช่ของฉันนะ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แกจะกล้าโกหกอีกเหรอ
ป้าไม่เชื่อ และอีกอย่างนะไอ้ขวดยาเนี้ยมันวางอยู่บนโต๊ะในห้องเธอมาตั้งนานแล้วฮะคิดว่าป้าโง่เหรอนี่ชมพู่เขาไม่เคยทำอะไรให้เธอไม่พอใจ แต่เธอต้องไปใส่ร้ายเขาขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเห็นครอบครัวป้ามีความสุขไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ ป้าก็พูดถูกแหละ แต่เราเป็นญาติกันแท้ๆอ่ะป้าทำไมครอบครัวป้าต้องมีความสุขอยู่ดีกินดีขนาดนี้อ่ะแล้วตัดภาพมาที่ครอบครัวหนูดิทะเลาะกันไร้สาระตลอดเลยอ่ะจิมไม่อยากเห็นครอบครัวป้ามีความสุขอ่ะ
ที่ครอบครัวแกไม่มีความสุขเพราะแกนั่นแหละคือตัวปัญหา ชมพู่พยุงแม่ลุกขึ้นหน่อย กูทนมันมานานแล้วออกไป
แต่ป้า
เชิญครับน้อง
กระเป๋า
นี่ที่ป้าทำเนี่ยทำถูกเหมือนตอนที่หนูสอนเลยใช่ไหม
สุดยอดเลยค่ะคุณแม่